ประโยชน์จากธรรมชาติที่นำมาใช้ได้อย่างไม่รู้จบ พบประโยชน์จากสมุนไพรรอบตัวกับเภสัชกรหญิง ดร.สุภาพร ปิติพร รองผู้อำนวยการด้านการแพทย์แผนไทยและสมุนไพร หัวหน้ากลุ่มงานเภสัชกรรม โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรที่จะมาแยกประเภท แนะนำยาเพื่อต้านทานโรคภัย มารับชมในรายการสมุนไพรน่ารู้ ออกอากาศทุกวันจันทร์ วันอังคาร และวันพฤหัสบดี มาดูแลสุขภาพผ่าน ETV กันนะคะ
ความเปลี่ยนแปลงซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากการรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียน ติดตามรายการที่จะให้ความรู้เรื่องเศรษฐกิจสังคมและศิลปะวัฒนธรรม โดยจะทำความเข้าใจผ่านวิถีชีวิตของประชาชนตามแนวชายแดน เพื่อสร้างความตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลง มาปรับตัวอย่างเข้าใจไปกับรายการวิถีอาเซียน ออกอากาศทาง ETV ทุกวันพฤหัสบดี อย่าพลาดชมกันนะครับ
ความรู้การแพทย์ทุกแขนงที่จะนำมาปรับใช้อย่างเข้าใจ โดยพบกับรองศาสตราจารย์หญิงเภสัชกรหญิงรุ่งระวีเต็มสิริฤกษ์กุล อาจารย์ประจำภาควิชาเภสัชพฤกษศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล กับการวิเคราะห์ธาตุในร่างกาย เพื่อนำวิทยาการแพทย์สมัยใหม่และการแพทย์ทางเลือก มาใช้รักษาโรคต่างๆอย่างตรงจุดมารับชมได้ในรายการเพื่อชีวิตและสุขภาพ ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอาทิตย์ ร่วมมีสุขภาพแข็งแรงผ่านทางสถานี ETV นะคะ
พบคำถามจริงหรือไม่กับเรื่องอาเซียนน่าสนใจกับพี่ต้นธรรมรัตน์และพบช่วงจิจะจ้อจีน มาเติมความรู้กับครูพี่ป๊อป
ดีนะครับเลี้ยงได้ครับน่ารักดี
แล้วมาพบกับช่วงพับกระดาษรับอาเซียน ที่น้องๆสามารถสร้างสรรค์จินตนาการลงบนกระดาษเป็นรูปทรงต่างๆ และปิดท้ายกับช่วง 1 2 3 ร่วมถ่ายภาพอย่างเข้าใจ พร้อมอาจารย์สงครามโพวิไล พบความสุขกับรายการที่รับชมได้ทุกวัยในต้นกล้าอาเซียน ออกอากาศทาง ETV ทุกวันพุธและวันเสาร์เพื่อเต็มอิ่มความรู้และความสนุกได้ทั้งครอบครัวนะครับ
การจมน้ำนับเป็นอุบัติเหตุหลักที่เกิดขึ้นกับเด็ก พบรายการที่จะป้องกันภัยนี้ ด้วยการสร้างเสริมทักษะการว่ายน้ำเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้กับพวกเขา หากเกิดเหตุคับขันจะได้ว่ายน้ำขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัย
เกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมา
พบกับพี่นุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์และทีมครูสอนว่ายน้ำจาก Swimming Kids ร่วมสวิงแขน เตะขา พาร่างกายว่ายน้ำอย่างปลอดภัย ในรายการห้องเรียนของหนู ออกอากาศทุกวันอังคารและวันเสาร์มาเฝ้ารอชมพร้อมกันผ่าน ETV นะคะ